สวัสดีครับ พบกับช่องอุ้ยลุงนี้กับการสรุปสถานการณ์ด่วนๆร้อนๆนะครับ เรื่องที่ดูเหมือนจะไกลตัวเรามากๆ อย่างความวุ่นวายในอิหร่านเนี่ยกำลังจะกลายเป็นพายุลูกใหญ่ที่อาจจะซัดเข้ามาถึงค่าไฟและเงินในกระเป๋าของเราโดยตรงเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าวิกฤตอิหร่านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าเศรษฐกิจและพอร์ตการลงทุนของเราไปได้ยังไงบ้าง
แต่คำถามแรกเลยก็คือ เอ แล้วความไม่สงบที่มันเกิดขึ้นไกลออกไปคนละซีกโลกเนี่ย มันจะมาเขย่าบิลค่าไฟเขย่าพอร์ตหุ้นของเราได้ยังไงกัน วันนี้เราจะมาหาคำตอบที่ชัดที่สุดไปพร้อม ๆ กันเลยครับ
เอาละครับ เพื่อให้เข้าใจภาพทั้งหมดเนี่ย เราคงต้องย้อนกลับไปที่ต้นตอของเรื่องกันก่อน ว่าจริง ๆ แล้วอะไรคือแรงสั่นสะเทือนที่กำลังเกิดขึ้นข้างในประเทศอิหร่านกันแน่
จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเนี่ย มันอยู่ที่ตัวเลขนี้เลยครับ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์นี่คือตัวเลขคาดการณ์การเติบโตของ จี ดี พี อิหร่านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ คือพูดกันแบบบ้านๆเลยก็คือ เศรษฐกิจของทั้งประเทศเนี่ยแทบจะหยุดนิ่ง เหมือนกับเครื่องยนต์ที่กำลังจะดับครับ แล้วในขณะที่เศรษฐกิจกำลังจะดับนะครับ มันกลับมีอีกตัวเลขหนึ่งที่พุ่งสวนทางขึ้นมาแบบน่ากลัวเลยทีเดียว นี่คืออัตราเงินเฟ้อที่คาดการไว้ครับ สี่สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์โอ้โห ลองนึกภาพตามนะครับว่าของแพงขึ้นเกือบครึ่งหนึ่งในเวลาแค่ปีเดียว นี่คือแรงกดดันที่มันมหาศาลมากๆที่ประชาชนอิหร่านกำลังเจออยู่ครับ
ในสภาวะที่เศรษฐกิจก็ไม่โต แต่เงินเฟ้อกลับสูงปรี๊ดแบบนี้นะครับ ในทางเศรษฐศาสตร์เราเรียกกันว่า stagflation ซึ่งมันก็เปรียบเสมือนระเบิดเวลาดีๆ นี่เองครับ และเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีเลยที่จะทำให้ความไม่พอใจของผู้คนอาจจะลุกลามบานปลายไปทั่วประเทศได้
ทีนี้พอข้างในอิหร่านเริ่มปั่นป่วนใช่ไหมครับ คลื่นของผลกระทบมันก็เริ่มซัดออกมาข้างนอก และคลื่นระลอกแรกเลยที่ซัดมาถึงประเทศไทยแบบเต็มๆ ก็คือเรื่องความมั่นคงทางพลังงานของเรานี่แหละครับ และนี่คือจุดที่เปราะบางที่สุดครับ ช่องแคบฮอร์มุส ลองนึกภาพตามนะครับว่าที่นี่คือเส้นเลือดใหญ่ ที่คอยลำเลียงพลังงานไปหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจของทั้งโลก ถ้าเกิดเส้นทางนี้มีปัญหาถูกปิดกั้นไปแม้แต่ชั่วคราวเนี่ย โอ้โห โลกทั้งใบจะเข้าสู่ภาวะขาดแคลนพลังงานทันทีเลยครับ แล้วทำไมเราถึงต้องกังวลขนาดนั้น กราฟวงกลมนี้ให้ภาพที่ชัดเจนมากๆครับ ประเทศไทยเราเนี่ยพึ่งพาการนำเข้าน้ำมันดิบจากตะวันออกกลางสูงถึง ห้าสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์คือเกินครึ่งหนึ่งของการนำเข้าทั้งหมดเลยนะครับ นั่นแปลว่าน้ำมันครึ่งหนึ่งที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ มาจากภูมิภาคที่กำลังเป็นจุดเดือดของโลกเลย
และนี่คือผลกระทบที่ใกล้ตัวที่สุดที่เราจะเห็นได้ในบิลค่าใช้จ่ายของเราเลยครับ ไอ้แผนลดค่าไฟที่เคยคาดหวังกันไว้นะครับ อาจจะเกิดขึ้นจริงได้ยากมากๆ หากวิกฤตครั้งนี้มันทำให้ราคาก๊าซ แอล เอ็น จี ที่เราต้องนำเข้ามันพุ่งสูงขึ้น คือไม่เพียงแต่ค่าไฟจะไม่ลดนะครับ เผลอๆอาจจะแพงขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไป
พอต้นทุนพลังงานสั่นสะเทือนแบบนี้
แน่นอนครับว่ามันต้องส่งผลโดยตรงมาถึงตลาดทุนและเงินในพอร์ตของนักลงทุนอย่างเราๆท่านๆ แน่นอน ซึ่งในทุกวิกฤตนะครับ มันก็ย่อมมีทั้งผู้ที่ได้ประโยชน์และผู้ที่เสียประโยชน์เสมอ จริงไหมครับ สไลด์นี้สรุปให้เห็นภาพรวมแบบชัดๆเลยนะครับ กลุ่มที่จะได้รับประโยชน์ไปเต็มๆเลยก็คือกลุ่มพลังงานต้นน้ำก็คือบริษัทที่ขุดเจาะและขายน้ำมันดิบนั่นแหละครับ ส่วนกลุ่มที่น่าจะโดนผลกระทบเชิงลบไปก็คือกลุ่มธุรกิจที่พึ่งพาต้นทุนพลังงานสูงๆ อย่างเช่น กลุ่มสายการบิน โลจิสติก หรือแม้แต่วัสดุก่อสร้างครับ
เรามาเจาะลึกลงไปอีกนิดนะครับ ตารางนี้ชี้ให้เห็นชัดเลยว่าทุกๆ สิบ ดอลลาร์ที่ราคาน้ำมันมันพุ่งขึ้นไปเนี่ย มันจะกระทบเศรษฐกิจไทยเป็นลูกโซ่ยังไงบ้าง หนึ่ง เลย ดุลบัญชีเดินสะพัดเราจะติดลบมากขึ้น หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ก็เพราะเราต้องควักเงินดอลลาร์ไปซื้อน้ำมันที่แพงขึ้นไงครับ สอง เงินเฟ้อก็จะสูงขึ้นตามมา และ สาม เงินบาทก็จะอ่อนค่าลง เพราะเงินดอลลาร์มันไหลออกจากประเทศเพื่อไปจ่ายค่าน้ำมันนั่นเอง
และนี่ก็คือเหตุผลที่อธิบายได้เป็นอย่างดีเลยครับว่าทำไมหุ้นกลุ่มพลังงานต้นน้ำถึงเป็นผู้ชนะในเกมนี้ ข้อมูลมันฟ้องชัดๆเลยว่าทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ราคาน้ำมันดิบมันขยับสูงขึ้น จะทำให้กำไรของบริษัทอย่าง พี ที ที เพิ่มขึ้นไปถึงประมาณ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ซึ่งเป็นการเติบโตที่มันสวนทางกับภาวะเศรษฐกิจโดยรวมอย่างสิ้นเชิงเลย เอาล่ะ พอเราเข้าใจปัญหาและผลกระทบกันแล้วคำถามต่อไปที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วเราจะเตรียมรับมือกับความผันผวนนี้ได้ยังไง เรามาดูกันดีกว่าครับว่ามีสินทรัพย์ประเภทไหนบ้างที่ต้องจับตามองเป็นพิเศษในช่วงเวลาแบบนี้ ในภาวะที่โลกมันดูไม่แน่นอนแบบนี้นะครับ นักลงทุนส่วนใหญ่มักจะวิ่งหาสินทรัพย์ที่มันจับต้องได้และมีมูลค่าในตัวเอง ซึ่งก็หนีไม่พ้นทองคำนี่แหละครับ มันทำหน้าที่เป็นเหมือนหลุมหลบภัยทางการเงินชั้นดีเลย ซึ่งก็มีการคาดการณ์กันนะครับว่าถ้าวิกฤตมันรุนแรงขึ้นจริงๆเนี่ยราคาทองคำในบ้านเราอาจจะพุ่งทะยานไปถึง เจ็ดหมื่น บาทได้เลยทีเดียว อีกสินทรัพย์หนึ่งที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยก็คือค่าเงินบาทครับ ก็อย่างที่เห็นในตารางก่อนหน้านี้แหละครับว่า พอเราต้องใช้เงินดอลลาร์มากขึ้นเพื่อไปซื้อน้ำมันที่มันแพงขึ้นเนี่ย มันก็จะกดดันให้ค่าเงินบาทของเราอ่อนค่าลงโดยธรรมชาติ ซึ่งถ้าสถานการณ์มันเลวร้ายที่สุดนะครับ เราอาจจะได้เห็นเงินบาทอ่อนค่าทะลุ สามสิบหก บาทต่อดอลลาร์ได้ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ เราจะมารวบตึงประเด็นสำคัญทั้งหมดให้เป็นข้อเสนอแนะเชิงกลยุทธ์สำหรับการเตรียมพอร์ตของเราให้พร้อมรับมือกับความผันผวนที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตครับ โดยสรุปเลยนะครับ กลยุทธ์ที่น่าสนใจก็คือการให้น้ำหนักกับหุ้นในกลุ่มพลังงานต้นน้ำเพื่อเป็นการป้องกันความเสี่ยงหรือ hedge ความเสี่ยงนั่นเองครับ แล้วก็กระจายการลงทุนไปในทองคำซึ่งถือเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย และใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษกับหุ้นที่อิงกับการบริโภคในประเทศที่อาจจะได้รับผลกระทบจากค่าครองชีพที่สูงขึ้นครับ แต่ต้องขอย้ำดังๆตรงนี้อีกครั้งนะครับว่า ข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นการสรุปภาพรวมเพื่อใช้ประกอบการพิจารณาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนโดยตรง การตัดสินใจลงทุนสุดท้ายควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม และพิจารณาด้วยวิจารณญาณของตัวเองนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ วิกฤตอิหร่านเป็นเหมือนเครื่องย้ำเตือนชั้นดีเลยว่า ในโลกยุคใหม่ที่ทุกอย่างมันเชื่อมโยงถึงกันหมดแล้วจริง ๆ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกซีกโลกหนึ่งสามารถส่งผลกระทบมาถึงเราได้อย่างรวดเร็วและรุนแรงอย่างไม่น่าเชื่อคำถามสำคัญในวันนี้จึงอาจจะไม่ใช่แค่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่คือเราได้เตรียมพร้อมรับมือกับคลื่นความเสี่ยงโลกต่อไปแล้วหรือยัง นี่สิครับน่าคิดกว่า